ก็ลึกอยู่ เอา เฮ้ย โอ้โหเหมือนจะมีเหมือนกันครับอุ้ย น้ำขึ้นเยอะเดี๋ยวเราย้ายกัน อันตราย เพราะว่าตรงนี้มันเป็น เกาะกลาง สี่หลังนะครับตรงนี้เป็นรอบเล็ก มาลุ้นกัน ก็ลึกอยู่ เอา เฮ้ย โอ้โหบอส คิด เครื่องใหญ่ โอ้ โห บอส คิดว่าจะโดน อุ้ย ถึกรอบเล็กสมัย ประมาณสามโล เฮ้ยตื่นเต้นเดี๋ยว แกะก่อน ไปฝั่งก่อนดีกว่าครับ เอาลงไปก่อน โอ้ว่าจะมาย้ายว่าซัน หลังแรกก็เอาแล้วนะ เอ้ย โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเรา เสียบเรือก่อน แกะเอาก่อนนะครับโอ้สุดยอดเลยวันนี้ ดูครับ น่าจะสามโลได้ครับตัวนี้ สามโลแน่นอน โอ้โห แล้วก็ปลาขาวอีกครับมันเข้ามากินปลาน้อยนะครับ เทเลย โอ้พันพันพัน พัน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  เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวจะเพิ่ง เย็นเย็น เดี๋ยวทำไมก่อน โอ้ยตื่นเต้น เพิ่งลงเมื่อวานนี้นะครับ เพิ่งลงเมื่อวานนี้วันแรก เดี๋ยวที่ มันพัน ไม่เป็นไรเรามีถุงมืออยู่ เราไม่กลัว ให้ดีก็ต้องหักเงี่ยงแล้วครับ แต่ว่ามันหักไม่ได้ อีกวิธีนึงก็คือตัด ตัดเลยดีกว่า ตัดงาเลย ตัดแล้วนะ โอเค มา มา อย่าไปพันอีก โอ้โห แต้มแรกของเราครับ ถูกรอบ สุดยอดเลย กดคัง โอเคครับ ยามก่อน นี่นะครับมันเข้ามากินปลาเออ เข้ามากินปลาน้อยเรา โอ้เข้ามากินปลาบอก กินหมดเลยครับกินเกือบทุกตัว ไปครับลุ้นหลังต่อไป เฮ้ย อีกสอง เฮ้ยเหมือนจะมีเหมือนกันครับอุ้ย โอ้โหปลาไหน ปลาไหนปลาไหน ปลาไหนปลาไหน โลหนึ่ง จึ๊บจึ๊บใส่ถุง โอเค ดูแล้วจึ๊บ นี่ปักเป้าครับปักเป้าใหญ่ เก็บ สาม น้ำขึ้นเยอะครับ ยังไงหลังนี้ มีไหม ไม่ดิ้น ไม่ดิ้นครับ ไม่ดิ้น อ๋อมีแต่ปลาขาวน้อยครับทางนี้ โอเค ปลาขาวปลาขาว หลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้าย เป็นยังไง โอ้เป็นไงหนึ่งตัว โอ้ เก๋ว โอ้ตะข่ายใหญ่ ตะข่ายใหญ่ตะข่ายใหญ่ โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวไปสรุปผลงานสี่หลังกันนะครับ งานปลารอบกันครับ อันนี้ปลารอบกับปลามองนะครับ นี่ครับรอบเล็กเรา พี่คัง เอามาสักสามโลครับสองโลสามโลได้ตัวนี้ โอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีไปแล้วครับบ๊ายบายขอบคุณครับ